สวัสดีครับผมเจฟฟี่นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับผม ครั้งสุดท้ายในชีวิตเท่าที่จำได้ก็น่าอายุประมาณ 6-7 ขวบนะครับสวนสัตว์ที่เราคุ้นเคยกับเขาดินแหละอะไรนะฮิปโปโปเตมัสฮิปโปโปเขาดินน่ะแล้วไปยืนดูกันรอมันโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ลงแค่นี้เอง ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้สวนสัตว์สมัยนี้เป็นยังไงนะครับก็เนี่ยเป็นครั้งแรกที่จะพาทัวร์เลยสวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ยครับผมตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเข้าสวนสัตว์นานมากแล้วจำไม่ได้เลยว่ามันมีสัตว์อะไรบ้างเดี๋ยวเจ๊พาทัวร์สวนสัตว์ที่นี่เองไปเลย
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนแสดงของควายป่าแอฟริกานะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 ผู้ยิ่งใหญ่หรือว่า Big Five ที่สวนสัตว์โคราชจะเป็นที่เดียวที่จัดแสดงสัตว์ทั้ง 5 ชนิดไว้ด้วยกัน ก็จะมีควายป่าแอฟริกานะคะ ช้างแอฟริกาค่ะ แรดขาวค่ะ สิงโตค่ะ แล้วก็เสือดำดาวค่ะ
ตัวแค่นี้เขาเหมือนเราได้ป่าวะไม่ได้นะ นี่นะครับก็มีมุมนะครับเป็นพ็อปถ่ายรูปเก๋ๆนั่งแอคแบบหล่อๆเฟี้ยวๆคูลๆได้ที่ไม่อยากเจอสัตว์นะครับใครที่ไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานตรงมุมนี้นะครับก็มานั่งรอก็ถ่ายรูปเช็คอินนะครับลง Instagram ลง Facebook ของเราได้นะครับ การพาลูกมาสวนสัตว์นะครับได้ฝึกพัฒนาการน้องเขาด้วยนะครับได้เห็นได้รับรู้ว่าสิ่งต่างๆบนโลกนี้มันมีอะไรบ้างนะเพราะน้องเพิ่งอายุ1 ขวบนะครับตอนนี้คือสมองกำลังแบบต้องการความรับรู้เลยแบบไปเจอนู่นดูนู่นดูนี่เขาได้แบบว่ามีพัฒนาการไปเรื่อยๆเพราะว่าเด็กประมาณเนี้ยพาไปไหนก็ไม่ได้นอกจากสวนสัตว์แหละครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาแบบมองเห็นแล้วว่าเขาอยากชี้นู่นแต่อยากศึกษาอย่างเงี้ยงั้นดูเนี่ยเต่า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  เต่าที่หนูชอบอะ ที่นี่นะครับผมเป็นสวนน้ำนะครับ1ใน 3ของสวนสัตว์ที่มีสวนน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเครื่องเล่นนะครับผม ที่สำคัญเลยครับค่าเข้าสวนน้ำที่นี่ถูกมากๆถูกแบบน่าตกใจผู้ใหญ่ 20 เด็ก 5 บาทถูกเกินมาใช้บริการกันได้นะครับสวนน้ำที่นี่มีครบครันมาเลยครับผมไว้มาสนุกซาฟารีอีสานนะครับสวนสัตว์โคราชของเรานั่นเองนะครับเตรียมพบกับสวนสัตว์ใกล้ๆกรุงเทพเรานะผมเร็วๆนี้แน่นอนนะผมแล้วก็จะติดตามคลิปต่อไปนะครับผมเพจด้านล่างนี้เลยนะครับคลิปต่อไปเราจะไปไหนสวนสัตว์ไหนฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วเราเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ